มาพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเก็บบักม่วงแรดอยู่ในฟาร์มของเฮาเด้อพี่น้อง บักม่วงแรดกำลังสิแก่ ไปเก็บบักม่วงแรดไปกินส้มกัน ผักเน่า ผักเน่าของเฮา บักพร้าวน้ำหอมใกล้สิได้กินแล้ว เป็นดอกบ่จับจักเทื่อ ไผ่ยักษ์ ไผ่ยักษ์ แต่ว่าบ่ทันใหญ่ ปลูกจากเมล็ดเด้พี่น้องเนี่ย เนี่ย ไผ่ยักษ์นี่ปลูกจากเมล็ด ไผ่ยักษ์น่าน เพิ่นว่า เอาเม็ดมาปลูกบ่ใหญ่จักเทื่อ 5 ปีแล้วบ่ทันใหญ่ มาแม่ เฮ้ย ตัดบักม่วงเบาอยู่ตัวนะ เฮ็ดลดต้นมัน เอาบักม่วงเบาออกจากต้นก่อน ลดต้นมัน ต้นมันน้อย ตัดออกก่อนนะ ลดต้นมัน อย่าให้มันรั้งต้นหลาย เอาบักม่วงเบาก่อน แล้วก็เรียกว่าสิไปเอาบักม่วงแรด เห็นบักม่วงเบา เอาบักม่วงเบาก่อน มันต้นน้อยๆ เป็นหน่วย ลดต้นมัน เอาออกก่อน เดี๋ยวสิบ่บ่มแล้ง ปล่อยมันเป็นหน่วยหลาย สิบ่บ่มแล้ง เอามันออกก่อน เดี๋ยวสิบ่บ่มแล้ง ต้นนี้อายุปีเดียวนี่พี่น้องนี่ ครบปีเดือนนี้พอดี โอ้ย บ่มแล้ง ไป ไปเอาบักม่วงแรดต่อ มันแตกเครือปะ โอ้ สิดอกดู อันนี้บักม่วงฟ้าลั่น ฟ้าลั่น มันก็อ่อนๆ อยู่ มันก็เป็นหน่วย เบิ่งฟ้าลั่น เฮ้ย ฟ้าลั่นนี่เขียวเสวยก่อนนี่
ฟ้าลั่น
ฟ้าลั่นพุ่นนะ โอ้ หล่น วางพายุฤดูร้อนหล่นเต็มต้นเลย มันหล่นหย่อนมัน นี่
กินได้แล้วเนี่ย
ฟ้าลั่น ฟ้าลั่น อ่ะ มะม่วงมัน มัน
แตกหมดเลย
ไม่ลงมอง มัน กินดิบละ มัน หมากยงชิดหน่อย ต้นนี้เขาก็เป็นหน่วย <laughs> หวาน <laughs> หวาน ป่าข้าวโพดเฮากำลังเป็นฝัก มาเบิ่งฝักข้าวโพดเฮา กำลังเป็นฝัก ขโมยสีแดง ข้าวโพดฝรั่ง ขโมยมันสีแดง อุ๊ย ต่อ เบิ่งข้าวโพดเฮา ยังไงวะ นี่คือทรัพย์สมบัติที่งอกจากดิน ดอกเบี้ยที่เกิดจากดิน สร้างมูลค่าเพิ่ม ซื้อเม็ดข้าวโพดมา 1 กิโล ปลูกแล้วได้เม็ดข้าวโพด 1 ตัน 1 กิโลต่อ 1 ตันเนี่ย เฮาปลูกประมาณ 6 กิโล คาดว่าเฮาจะได้ประมาณ 6 ตันปีนี้ มาเก็บบักม่วงเบา เอ้ย ไม่ บักม่วงแรด
ฝักตรงนี้ใหญ่มากเลย
มาเบิ่งม่วงแรดนี่พี่น้อง ม่วงแรดมันสิมีหน่อ เห็นปะ มันสิมีหน่อนี่ ธรรมดามันต้องมีหน่อทุกหน่วย นี่ อันนี้ก็มีหน่อ นี่ยังหน่วยอ่อนอยู่นี่นะ บ่ทันใหญ่เนาะ เอาอ่อนๆนี่เอาไปกิน เอาไปกินส้ม เอาไปตำส้ม บักม่วงแรด เอาหน่วยอ่อนๆนี่เราไปตำส้ม บ่ทันเข้าแก่นเลยนี่ เอาไปตำส้ม บักม่วงแรดตัวนี้เฮาก็ปลูกได้จักปีแล้วแม่ 10 ปีบ่ พร้อมนาน่าเนาะ เนี่ย ปลูกตอนนาน่าคลอดพอดีนี่ ไป 10 ปีแล้ว มันเริ่มเป็นหน่วยมาได้ 3-4 ปีแล้วเนาะ จ้ะ เอาไปกินส้ม